สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วโอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าถาเบิ่งคลิปเมื่อวานนี่นะครับเป็นจังไดซีดหลอดเนื้อแดดเดียวอีแม่ปีเป็นแนวไหนนะครับกำลังเฮ็ดอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะครับมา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 เบิ่งอีแม่เรานั่งเฮ็ดอยู่นี่สิซีนแบบสูญญากาศได้มื้อนี่แล้วเก็บซีดหลอดมาให้อีแม่ล่ะมาซีดแบบสูญญากาศเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่นะครับนี่อีแม่กำลังนั่งเฮ็ดอยู่นี่ครับพี่น้องครับสวัสดียามมืดเนี่ยห้วยเช้าหรือเที่ยงล่ะนี่เที่ยงแล้วเนาะบ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ แม่นไป
จนว่าบ่ายแล้วแม่เอาคือมืดแต่ทั้งนี้
อืมไปทาง
อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งอีแม่ปีเฮ็ดซีดหลอดเสียไปแพ็คแบบสูญญากาศเสียไปแพ็คแนวไหนแต่ว่าตอนนี้ใส่ถุงยังสีซะก่อน
ใส่ถุงไปเปลี่ยนพุ่น
เอออ้าวโอเคครับ
มันจังบ่ได้เสียเวลาเขา
มามามา เว้ยของทุนพูนเลยบาทนี่นี่ครับซีนสองพันอีแม่เฮ็ดซีนหลอดจักสิได้เท่าไหร่เนาะแม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเขาต้องสั่งเบิ่งก่อนนะครับนี่ครับพี่น้องเอาอีแม่เราเฮ็ดให้
แม่น เออ งามเลยบัดนี้
แต่ว่าสิเอาไปอันสิไปแพ็คได้บัตรนี่ไปแพ็คเป็นแบบถุงสูญญากาศอันนี้เฮาเฮ็ดเป็นถุงไว้
ไปสิ้น
อืมเอาไปซีนนะครับเอาไปซีนเป็นแบบสูญญากาศเอาล่มออกนะครับ
อืม
เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบเก่ามันมันอยากขึ้นล่าเนาะแม่เนาะบาดเฮาก็เลยว่าสิเป็นสูญญากาศ
แม่นมัน อันนี้มันแห้งกว่าเก่า
ครับผมเดี๋ยวไปแพ็คแบบสูญญากาศครับมันจะงาม
แม่นแล้วก็แห้งดีพร้อมนี่
ตัวนี้บ่แห้งก็ได้ตากสองมือแล้ว
อืม
<laughs> พูนน่ะกองจุนพูนเลยนี่เอาบาดนี้กสิพากันเฮ็ดไว้ส่งให้พี่น้องนะครับมื้ออื่นจังสิได้ส่งเนาะแม่วันจันทร์เนาะ
แม่น
มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับบนหาบางทีละพี่น้องเทิงติดมันเทิงโอ้ยแบบบ่ติดมัน
แต่แต่แต่อยู่หม้องนี้วัน วันเสาร์วันอาทิตย์ส่งได้เพราะว่าไปฮอดพุ่นเขาก็ส่งให้เราเลยวันจันทร์
งามงามงาม ก็ได้อยู่หมายถึงว่า
อืม ได้
เฮาก็
สำบาย
อยากส่งวันจันทร์พุ่นละมันจะง่าย
แม่นมันจั่งสำบาย
อืม
มันสิบ่ได้ตกค้าง
มันจังบ่สิไปมันจังสิบ่ตกค้างอยู่กลางทาง
แม่นมันบ่ตกค้างเลยโดน
อืมย่านเขาอัน ส่วนมากก็ส่งวันจันทร์ฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เขาสิหยุดส่วนมากซุ่มรถรถแล่นน่ะนะ
แม่น แม่น
แม่นเราบริษัทต้นทางรับอยู่นั่นแหล้ว
อืม
นี่พี่น้องนะครับเนาะเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงนะครับบานนี้ก็สิไปซีนไล่อากาศ
อยู่ร้านค้า
อืมเดี๋ยวถ่าเครื่องของเฮามาเฮาจังมาซีนเนาะ
แม่น
นี่ไหนอีเหมียวมึงจะแล่นมานี่ถอยลูกถอยถอยถอยออกไปเลยถอยออกไปเลยอย่ามาวุ่นวายมันหอมซีนหลอดพี่น้องนะครับสั่งมาเด้ออุดหนุนสนับสนุนอีพอโต้งแม่ปีเออเอาใส่นี่ไว้แม่เดี๋ยวลูกจังเสียหาอันเนี้ยมาใส่
อันนี้หอม นี่ อืม
ร้านค้าเขามีเครื่องซีนแม่นบ่เฮาไปซีนพุ่นเนาะ
แม่น แม่น
ซีนแล้วก็จังเสียเขาไปไล่สดอยู่ในสำนักงานเด้
อืม
พวกลูกก็บอกว่าเอามาไล่สดแหน่ว่าซั่นว่า
เออ
เดี๋ยวซีนแล้วกันเด้อจังเสียเอาเข้าไป
โอ้ เฮ็ดงามๆก่อน
งามขนาดพี่น้องของจุนพูนเลยงามขนาดเด้อเดี๋ยวนี้
มันบ่เมียกคือมื้อนั้นเนาะ
เมื่อนั้นมันเป็นอยากอยากอยากซุ่ม
มัน มันอยากซุ่ม
อืม
อันนี้บ่ซุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยแห้งดี
มันสองสองแดดซ้ำ <laughs> บ่แม่นแดดเดียวได้นี่
ซ้ำสองแดดนั่นล่ะ
แยกกันผสมกันตัวใดมีมันตัวใดบ่มีเนาะแม่
แม่น
นี่ครับพี่น้องป๊าดเส้นบักยาวเลยอีแม่เราเฮ็ด เนื้อนี่ เนื้องามได้พี่น้องบ่แม่นบ่บ่ได้เอาเนื้อเศษได้เฮ็ด
เนี่ยงามขาใหม่ๆเด้นี่
อืมบ่แม่นเอาเนื้อเศษได้เฮ็ดผู้ลางคน
แล้วก็บ่ได้ค้างคืนพร้อมเด้นี่
ผู้ลางคนว่าเอาเนื้อเศษเนื้อนั่นเฮ็ดก็ได้ดอกคันบ่ได้กำไรว่าซั่นเนื้อเศษนี่บ่เอาเฮ็ดเด้อพี่น้อง
บ่มันมันหยาบ
มันแข็งมันหยาบ
มันแข็งมัน
มันบ่เป็นตากินมันกินบ่ได้นะครับเนื้อเศษเหมาะสำหรับต้มแนวนั้น
แม่น
เนื้อเฮ็ดเนื้อแดดเดียวต้องแนวนี้นะครับพี่น้องอีแม่เรา
เฮาก็อยากให้ผู้บริโภค
เออ อยากให้ผู้เพิ่นกินแซ่บน่ะนะ
อืมก็สิว่าเออพอกินอยู่
อืม มันมันแพงแน่กะมันแพงแน่กะพอกินน่ะนะเนาะแม่เนาะ
แม่น
มันแพงแน่กะพอกินเพราะว่ามัน
สะอาดปลอดภัยแม่น
มันบ่คือเอ็น คันเป็นซีนเอ็นซีนเศษซีนหยังที่เขาเจ้าขายเป็นโลอันบ่ค่อยแพงนั่น คันแนวนั้นมัน
โอ้ยเฮากินบ่ได้
มันกินบ่ได้มันหยาบ
เอามาตากเบิ่งแล้วมันหยาบ
อืม เสียอารมณ์ซื่อๆผู้ซื้อ
อืม
เออก็เลยเอาแบบนี้ล่ะพี่น้องนะครับ
ให้มันเสียอารมณ์ต่อผู้ซื้อแล้วผู้กินก็สิเสียอารมณ์คือกันอืม
อืม เอาให้แม่เราเฮ็ดไว้เดี๋ยวสิพาเราเข้าไปร้านค้าไปใส่อันถุงซีนน้ำเพิ่นเนาะ
สวย อืม
อันนี้เฮาเป็นถุงไว้ กะละมังก็อยู่ใส่เนาะเอามาใส่ไว้ นี่พี่น้องแม่เฮ็ดดีดีตัวใส่ก็น้องงัวยังก็อุ่นไว้ติงัวไว้ไปเบิ่งก่อนเด้
อยู่หม้ออยู่หม้อ
มาเบิ่งอุ่นน้องงัวพี่น้อง
อยู่หม้อ
อุ่นน้องงัวอุ่นน้องงัว
แม่หม้อไฟฟ้าปิดหม้อน้อยเด้อ
อันนี้ต้มยังซั่นนี่
ต้มนม
ป๊าดโธ่ยังมีอีกอยู่ต้มพวงนุ่ม
พวงนมบ่ทันได้กิน
น้องงัวผู้ใดก็แม่
แม่หม้อ
โอ้นี่อีแม่เราออมน้องงัวไปให้พี่น้องเอ้ยดีขนาดเลย
จงไว้ถ่ายรูป
จงไว้ให้เราวะ กินเบิดละสุคนละบ่นี่ อันนี้จงไว้ให้บ่นี่ <laughs> น้องงัว
น้อยดอกแห้งจงไว้ให้หลายกว่า
งาน เอ้าคือได้หนูตัวนึงก็หลอดอยู่นี่
เออ
พอโต้งได้ไหมนี่หนูหน่อยตัวนึง
มันบ่ถูก
มันบ่ถือเป็นน้ำหยังมันล่มบ่
แม่น
เดี๋ยวนั่งกินไปกินข้าวกันนะพี่น้องหิวข้าวแล้วได้บัดนี้ออมน้องงัวก่อนเด้อ เอา ต้มน้องงัวโอ้ออมน้องงัวอีแม่ นี่
ซึ่ง
ปั้นข้าวจะค่ำก่อน
กินสามคน
ใส่ตอนไหนมาลองปิ้งเบิ่งกันนะซิมเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย
เอาไปซิซิมเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด
ลองเบิ่งจักตอนก็ได้อแม่เด้อ
จ้ะ
ผมบัดมักติดมันเด้นี่เอาตัวนี้ตอนนี้ลองเบิ่ง
อืมติดมัน
ติดมันนี่พอดีเสียบๆนี่โอ้นี่เด้ โอ้ใหญ่โพดกินบ่เบิด โอ้ใหญ่โพดกินบ่เบิดเอานี่พี่น้องแล้วสิลองปิ้งเบิ่งตอนนี้ ปาดเถอะ <laughs> โอ้ยเนาะ ไปไปพากันออกไปบุญ คือหลายแท้
ถ้ากิน
<laughs> ฟ้าวใหญ่เนี่ย <laughs> อยากต้ม <laughs> อีพอไปเลี้ยงงัวเนาะ นะครับอีพอโต้งออกไปเลี้ยงงัวนะพี่น้องนะครับ มาเดี๋ยวปิ้งลองซิมมาก่อนบัดนี่ อ่ะ บางทีล่ะสิได้จักถุงสิได้เท่าใดพี่น้องอ้าวเงิน สองพัน อยู่ในนี่ล่ะเฮาสู้กันไปแม่เฮา
อืม
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ
อืม
พอได้เฮ็ดพอได้เฮ็ด
พอได้เฮ็ด
<laughs>
พอได้อยู่ซื่อๆ
อ่า สิทธิ์หลอดแม่ปีเด้อพี่น้องเด้อฝากเลยเด้อครับเด้อสิทธิ์หลอดแม่ปีนะครับถุงละร้อยเศร้า สองขีดโลละหกร้อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องมาบาทนี่สดออมน้องงัวอีแม่แล้วจงไว้ให้ <laughs> ออมน้องงัวเดี๋ยวกินข้าวแล้วสิเอาไปแพ็คโอ้ยแมงวันก็ดี มันมาแต่ใส่กระดอกกระเดือดล่มอันนี้อยู่ เดี๋ยวสิเอาไปแพ็คแบบสูนสุญญากาศอัดสุญญากาศ แล้วสิเอาเขาไปสำนักงานปลุกลูกกับเสียออกว่าเอามาไล่สวดพี่ในเด้ออ้ายว่าซั่นปลุกลูกว่าจะได้จักโลอยู่เด้เพิ่นว่า
เตี้ย
อืมบ่มีคนซื้อให้ก็สิซื้อเองดอกเพิ่นว่าได้มันออกดีดีตัว <laughs>
เออเตี้ย
กินข้าวก่อนจังสิพาอีแม่อีแม่สิพาไปอันหาอันร้านค้าเพิ่นหม่องเพิ่นแพ็คเนาะแม่
แม่น
คันเฮามัดใส่ถุงก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า ญาติมันอันบ่งามเพราะว่าเฮาได้เว้าแล้วว่าเฮาสิแพ็คเป็นแบบสุญญากาศเทิงเครื่องจานลอยก็สั่งมาแล้วแต่ว่าจักมันสิฮอดมื้อใดเรื่องของเรื่องพี่น้อง
อืม
สั่งเครื่องมาแล้วแต่ว่ามื้อใดสิฮอดนะแม่
แม่น
นะครับ ถ้าเบิ่งว่ามาฮอดแล้วสิเป็นจังไดมันสิใช้ได้ดีบ่คือจังอันเขาโฆษณาบ่
อืม
เครื่องอัน เครื่องซีลสูญญากาศนะครับสั่งมาแล้ว ประมาณ สามสี่ร้อย นี่ล่ะราคามัน
อืม
เทิงถุงพร้อมมันแถมถุงมาพร้อม
เตี้ย
อืม ก็เลยว่าเอาลองเบิ่งดูสนอกว่า
เดี๋ยว เอาอัน แนวมาใส่กัน
แมงวันเขาแม่
อยากแมงวันเขา
โอ้ยมันคือเป็นจังซี่วะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขามาหยังนี่ เขามาในถุงพุ่นแม่
เมื่อวานแม่สิเฮ็ดบ่ให้มัน
นี่แม่นี่แม่โอ้ย
ไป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 มา
โอ้ยเนาะ
จัดการมัน
โอ้ยมาสูนเลยเนาะเขามาออกบ่ได้เลยบัดนี่
เดี๋ยวมา
นั่นอยู่ในหันแล้วแม่ว่าสิยิกหัวมันอยู่หั่น
ออกแล้ว
จะพับออก จะพับลง
ปรับลง
เออปกติเขามัดยางนะ
อืม
พับหัวมันลงไหม เออนั่นแหละมันจังพวกเขาออกไป
ออกแล้ว
นี่ ขนาดแหงแล้วยังมาจั่วอยู่พี่น้องแมงวันก็ดิ
จะสั่ง
เออเขาใส่ตะกร้านี่ไปเลยบัด
อืม
เดี๋ยวสิไปสิ้นอีกเทื่อนึงถุงตัวนี้สิเอาขึ้นมาเนาะแม่
แม่น
สั่งแมงวันนี่ครับพี่น้องปิ้งแล้วครับโอ้ลืมให้เบิ่งตัวละ ปิ้งแล้วครับนี่ มันมันหลายมันย่อยลงไฟใหม่ลวกบาบๆอยู่นี่ ซิมเบิ่งจักตอนก่อนพี่น้อง
บ่แม่นไขมันดิมันมัน
อืม อืมนัวแม่
นัวบ่
อืมอืมพอดีพอดี
แซ่บหอมพร้อม
แบบพี่น้องครับกับข้าวเหนียว ข้าวไหม้ อืม อืม หอมดีขนาดพี่น้องเอ้ยสิ้นหลอดใหม่ๆ อืม
อืม
บ่ต้องยำแจ่วเลยพอดีเลย
อืม
เส้นเดียวก็อิ่ม
นัว
เส้นเดียวนี่เหลือซ้ำเลยกินบ่หมดนี่ เส้นเดียวก็อิ่มพี่น้องถ้าเป็นเด็กน้อยนี่โอ้ยได้ซ้ำนี่ปั้นเขาบักใหญ่ ผู้เฒ่าเฮ็ดตะกี้
อืม เขาเจ้าเฮ็ดมาขายดำดำ
อ่ะ
อันยายนี่เราซื้อ
บ่
ซื้อแล้วบ่กินซ้ำเอาให้ผู้อื่นเป็นหยังคือเอาให้เขาเจ้ามันบ่แซ่บ
อืม โอ้ย
คือบ่ซื้อน้ำนั่นโอ้ยว่าเอาให้
อืม
เอฟ ซี ข่อยอยากซื้อนำเจ้าอยู่
<laughs> ซื้อได้เบิดนั่นล่ะบ่แม่นสิให้ เอฟ ซี เนาะ
แม่นผู้ใดอยากได้ก็ซื้อได้
น้องเฮาเฮ็ดขายบ่ได้ซื้อก็ซื้อโลด
คิดยากแต่กันสิไปล่ำนี่แล้วแม่สิได้เฮ็ดบ่
ไปลำกับบ่หลายมื้อดอกกลับมาเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
ก็เฮ็ดเทื่อละโลสองโลไปซั่นล่ะ
อืมๆ
เที่ยเขาไทบ้านเขาเจ้าอยาก
แม่นแม่แม่น
เขาเจ้าก็
มันได้เฮ็ดแล้วเด้มันเริ่มต้นแล้วเพราะว่าถือว่า
เขาเจ้าก็
มาเริ่มต้นให้อีแม่แล้ว
เขาเจ้าก็ซื้อกินดีอยู่เด้
อืม น้องงัวพี่น้อง อืม ออมน้องงัวสักพักอีเลิศ บ้านเฮาก็ซื้อกินดีว่าติ
อืม
อืม
ซื้อกินมันยายนั่นเอามาขายโอ้ยเขาเจ้าว่าคันรู้จักว่าเจ้าเฮ็ดข่อยมาซื้อแล้วว่าซั่น
อืม มันจะปีเราเฮ็ดแซ่บพี่น้องนัว พอดี ตอนบักใหญ่เลย
หอมเด้
อืมหอมมาก
อ้าวเพิ่นลืมนับเนาะ
เอ้าโอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกินน้ำแล้วอืม สิไปแพ็กสุญญากาศสิเข้าสำนักงานเดี๋ยวจะว่ากันคลิปหน้า เราสิไปไล่สดกับปุกลุกกับเสียออกก็บอกพระเอกตัว ยังอยู่บุนะครับเอาเดี๋ยวจะว่ากันพี่น้องครับขอบคุณครับฝากเลยเด้อครับเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาโหลดครับ
ได้สั่งเป็นโลก็สั่งมาโลด
สี่หลอดสี่หลอดสั่งเป็นโลก็ได้โลละหกร้อย นะครับกิโลโลละหกร้อยคันถุงถุงละร้อยซ่าพี่น้องนะครับเนาะ ฝากด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยนะครับ